ออกสเต็ปโชว์ลีลานะ อันมันเจิดจ้านะ โอ้โหบอกเนี่ย ลีลาโคตรเด็ด แต่ไม่เด็ดเท่ากูนะเพราะกูคือไทอั้มเก้านิ้วตัวจริงเสียงจริงเอาง่ายๆนะ คราวนี้นี่ มันได้ยินเสียงกูไง กูก็เลยบอกเนี่ย มันได้ยินเสียงกูแล้วนะ กูก็เลยปรากฏตัวเลย บอกไอ้เฒ่า นะลูกไอ้เย็ดแม่เนี่ยกูบอกไอ้เฒ่านี่ กูเองนะเออ กูบอกมาแอบดูมึงได้สักพักแหละไอ้สัตว์หน้าหนังหีนะ มึงดูลีลากูนี่แล้วกันนะ มันจะบรรเจิดจ้าแค่ไหนไอ้สัตว์นี่นะ มึงไปหาเชือกมาเดี๋ยวนี้นะกูก็บอกนะ มึงไปหาเชือกมาเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์ลูกไอ้เย็ดลูกไอ้เย็ดแม่เนี่ย มึงไปหาเชือกมาเดี๋ยวนี้ นะ ตากูมั่งแหละ เดี๋ยวกูจะทำให้มึงดูนะ ว่าของจริงเขาทำกันยังไงลูกไอ้เย็ดแม่เนี่ย นะ ไอ้สัตว์ มึงไปหาเชือกมานะหาผ้าเทปมานะกูจะปิดปากไอ้นางนี่ กูนี่มันยังใช้สูตรเก่าไอ้สัตว์ มันต้องใช้สูตรเก่ารวยเย็ดแม่นะ มึงไปหาหวายมาเดี๋ยวกูจะบอยนางนี่นะ มึงทำการเนี่ยเอาผ้าเทปปิดปากมันเดี๋ยวนี้นะ ไอ้สัตว์ มึงไปเอาเชือกลำควายมานะนมอีกสองกระป๋องน้ำตาลทรายอีกสองโลไอ้สัตว์ น้ำตาลทรายอีกสองโลลูกไอ้เย็ดแม่กูจะมาโรยนางนี่นี่ ให้มันไปหาเสร็จ มันก็มาเนี่ยนะได้มาครบนะตามที่กูต้องการ สาแก่ใจกูนะ สาสมแก่ใจกูแหละไอ้เฒ่า มึงจัดการนี่โรยนมโรยน้ำตาลนี่เข้าถ้วยเรือนล่างไอ้นางนี่ แล้วมึงก็ผูกเชือกเนี่ยมัดมือมัดตีนมัน แล้วกูจะผูกอีนางนี่ขึ้นกับโครงเหล็ก แขวนตัวอยู่บนโครงเหล็กนั่นแหละ ไอ้เฒ่านะมึงก็แปรงทาสีละเลงสิ เอาให้สาแก่ใจกู นะเอาให้สาแก่ใจกูนะกูก็บอก มึงดึงมันขึ้นไปไอ้สัตว์รวยเย็ดแม่ มึงดึงมันขึ้นไปนะ มึงดึงมันขึ้นไปเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์สักสูงสักเม็ดนึงแล้วมึงแขวนมันไว้เลย ผูกเชือกกากบาทไอ้สัตว์มึงเคยดูหนังญี่ปุ่นไหมไอ้เฒ่านะเออเออ มึงเคยดูหนังญี่ปุ่นไหมไอ้สัตว์ เอาให้เป็นงานหน่อยรวยเย็ดแม่เนี่ยเอาให้สาแก่ใจกูเนี่ย จัดการเอาหวายมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูจะโบยมันสักสองร้อยโบย บอกนี่เล่นกับใครไม่เล่นเลยไอ้สัตว์ เย็ดแม่ ไอ้สัตว์เล่นกับไทอั้มเก้านิ้ว นะ เพราะฉะนั้น กูต้องจัดให้อย่างสาสมกับใจ เพราะกูคือไทอั้มเก้านิ้วบอกไอ้เฒ่านี่ มึงละเลงนมสิไอ้สัตว์ไม่พอแล้วสองกระป๋องนะนะกูบอกนะ กูก็บอกนะไอ้สัตว์ มึงละเลงนมสิ มึงไปเอามายกลังเลยนะกูก็บอก ไอ้สัตว์ เอาให้แฉะไป สุดให้รู้เรื่องกันไป น้ำตาลทรายนี่มึงเอามาอีกห้าสิบโลไอ้สัตว์ กูจะลาดอีนังนี่ เอาให้สะสมกับใจกู ไอ้สัตว์มึงไปเอาน้ำตาลสดมา หนึ่งลัง มึงไปเอาน้ำตาลสดมาหนึ่งลัง กูจะลาดอีนังนี่สมสะสมกับใจกูแน่ แล้วมึงไอ้เจ้ามึงจัดการเลียให้ทั่วนะเออ แล้วที่มึงเลียนะมึงกลืนไปด้วยไอ้สัตว์เนี่ย เพราะมึงคือไอ้เฒ่าดำดิน นะ เพราะมึงคือไอ้เฒ่าดำดิน อ่า งั้นกูไปก่อนนะกูก็บอกไอ้สัตว์นั้นกูไปก่อนนะ แล้วถ้ากูกลับมามึงเลียไม่สะอาดนะ มึงเจอกูไอ้เฒ่านะ กูจะโบยมึงสองร้อยโบยไอ้สัตว์ นะมึงต้องเลียให้สะอาดตอนเช้ากูมาดูนะมึงเลียไม่สะอาดมึงโดนโบยสองร้อยโบยไอ้สัตว์นะ รู้เรื่องนะมึงไอ้เฒ่านะกูก็บอกนะ แยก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 ไอ้สัตว์เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้กูไม่ได้นอนเลยรวยเย็ดแม่ จะเจอกันคลิปต่อไป โดยไทอั้มเก้านิ้ว ตัวจริงเสียงจริง ไม่ได้อิงนิยาย ไอสัตว์กาแฟหมดแล้ว ต่อเลยไอสัตว์ วันละสิบแก้วเอาให้รู้เรื่องกันไป กาแฟสดนะมึงนะ เอาให้รู้เรื่องกันไป เต็มที่กูเคยกินแทนน้ำอะไรไอสัตว์ยี่สิบลิตร ดีไม่ดีวันละร้อยแก้วไอสัตว์ แก้วละสี่สิบ มึงก็รู้กูนี่ไทอั้มเก้านิ้วไอสัตว์ กูสามารถกินกาแฟได้วันละพันแก้ว เพราะกูคือไทอั้มเก้านิ้วตัวจริงเสียงจริง มีความสามารถพิเศษแน่ เพราะกูมีความสามารถพิเศษไอ้สัตว์ มึงดูแว่นกูก่อนไอ้สัตว์แว่นไทเทเนียม นะแว่นกูนี่แว่นไทเทเนียม สั่งทำจากสหรัฐอเมริกาสองร้อยกว่าล้านนะ เฉพาะน็อตนี่ก็รอไปแล้วเนี่ยน็อตสองตัวนี่รอไปสองล้านกว่าแล้ว เคลือบแปดหมื่นเก้าพันชั้น กันแสง ยู วี ได้ สองล้านเปอร์เซ็นต์ ขาแว่นกูนี่เคลือบสีรุ่นพิเศษสามารถทนความร้อนสูง สองแสนองศาเซลเซียส รับแรงกระแทกได้สองร้อยตัน ขูดจากถนนเนี่ยกูจะบอกนะขูดจากนราธิวาสมาถึงเชียงใหม่เนี่ยไม่มีการลาย แว่นกูเนี่ยเพราะกูสั่งทำพิเศษ หล่อไหมนะนะกูใส่แว่นอันนี้แล้วหล่อ เพราะคือแว่นคนจริงไอ้สัตว์ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ยเพราะกูสั่งทำพิเศษ